Funky Friday นะ Funky Friday แล้วก็มันก็จะมีอัปเดตใหม่เนาะซึ่งพี่เปลี่ยนรหัสแล้วนะ โอเคนะเราก็ไปดูกันนะ อ่ะนี่นะครับมันก็จะมี เขาก็จะมีม็อบมาให้นั่นเองนะซึ่งพี่ได้แล้วนะอ่าก็คือ skin Boyfriend นั่นเองนะนี่ครับ skin Boyfriend นะสิ skin Boyfriend นะโอเคซึ่งพี่ได้แล้วนะ แล้วพี่ก็จะสอนวิธีการรับนะว่ามันได้ยังไง มันก็จะเป็นหน้า Boyfriend ยิ้มอย่างนี้เนาะ พี่สอนมาเอาใหม่นะแล้วก็แล้วก็ต้องมา ต่อสู้กับบอสตรงนี้นะซึ่งพี่ก็ได้แล้วเนาะ ซึ่งมันเป็น เขาชื่อเพลงชื่อว่า Final อะไรเนี่ย Escape นะโอเค มันเป็นเพลง Sonic dot exe นะทุกคน ซึ่งพี่ก็ได้ท่ามาแล้วด้วยนะนี่ นี่ครับท่าใหม่นะซึ่งเป็นท่าของ Final Escape นะแล้วก็ Super Speedway Sonic นะ แล้วก็อ่าถ้ามันจำกัดเวลาอยู่ตรงนี้นะมันก็จะเป็นเวลาที่คนเราเนี่ยแข่งกันอยู่นะ แต่ถ้าเราเนี่ยล้มเหลวซึ่ง แต่ถ้าเกิดนะเราชนะไอ้ตัวนี้ได้นะ มันก็จะเด้งขึ้นมามันเป็นตัวตัวอักษรสีแดงนะโอเคเนี่ยเหมือนกับอันนี้นะทุกคน ก็ไอตัว Final Escape เนี่ยมันก็จะเป็นคนสร้างของเราเองนะ มิสเตอร์ Sheep มิสเตอร์ Sheep นั่นเองนะทุกคน วไลท์นั่นเอง อ่านี่นะอัพเคป เขาก็ได้ Final Escape แล้ว นี่เว้ยทุกคนนั่นแหละ เขาก็จะ unlock เลยนะมันก็จะถ้าเกิดเรา unlock เนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาเป็นตัวหนังสือสีสีสีเหลืองนะแล้วก็ถ้าเกิดเรา defeat มันได้เนี่ยมันก็จะเป็นเด้งขึ้นมาเป็นลูกศรสีแดงนะอ่ะเรามาดูกันนะโอเค แต่มันจะมีลูกลูกศรให้ไม่ให้เรากดนะ โอ้โหมันมี Final Escape สองคนว่ะ โคตรยากเลยไอเพลงอันเนี้ย ได้แต้มเยอะกว่าเรานะไอตัวบอสเนี่ยมันได้แต้มเยอะกว่าเรา นี่เมื่อกี้ทุกคนเห็นลูกศร อะไร นี่นี่ได้ไม่บอกแล้วพอกดนะมันก็จะตาย เนี่ยมันพอกดแล้วมันก็จะตายนะ ตกใจหมดนะโอเค เออ <laughs> นี่นะเขาก็นำมาเพิ่มบั๊กมานะ ซึ่งเป็นบั๊กม็อบนั่นเองฮะ บั๊ก บั๊กม็อบ นี่เว้ย not moving one player บั๊กฟิก แล้วก็มีบั๊กสองบั๊กนี่แหละเนี่ยทุกคนมันก็เป็นบั๊กเหมือนกันทุกคนมันใส่ม็อบอยู่แล้วพอเราแพ้เนี่ย มันก็จะมีหัวตัวละครออกมา ออกของเราเนี่ยหรือว่าผมตัวละครของเราเนี่ยออกมานะ โอ้โห พี่ว่าแล้วพี่ว่าแล้ว แล้วก็จะมีเพลงเข้ามาใหม่ช็อตไนแมร์ แฮนแตนส์นั่นเอง แฮนแตมส์ อืมมาลองเล่นกัน เออ พี่เผลอกดเฮ้ยเฮ้ย นี่ก็เป็นรหัสเงินของพี่นะเป็นรหัสเก่า ขอโทษนะขออนุญาตนะถึงพี่กดไม่ได้นะเพราะว่า ไอ้ลูกศรเนี่ยมันมัน มันอยู่มันมันอยู่ข้างบนนะทุกคน พี่ก็เลยมองไม่เห็น โอ้อะไรวะอะไรวะนะ อะไรวะ อะไรวะทุกคน อะไรวะ เมื่อกี้ มันมีลูกศรห้ามให้เรากดด้วย โชเส้น อืม แล้วก็มีมอดเพลงอันนี้เข้ามา เดี๋ยวพี่จะเอาอันนี้ก่อนนะซึ่งมันจะยากมากเลยนะทุกคน ว่ามันเป็น เออเพลงที่โคตรยากมาก โอ้ ไม่ใช่ โอเคนะ เราจะมารีวิวไอ้ท่าสองท่าที่พี่เพิ่งซื้อมานะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเลือกม็อบ Boyfriend ก่อน เสร็จแล้วนะแล้วก็ ใช้เอ้พี่ใช้อยู่แล้วนะโอเค แต่ถ้าเป็นม็อบเนี่ยมันก็จะใช้แอนิเมชันของมันนะ อ่ะมาลองกัน ช็อตไม้แม่เออโอเคเอาเป็น เอ บี เอส เออมัน เอาเป็นยากแล้วกันนะโอเค bus stop เอาแบบนี้ นี่นี่นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน นี่มันก็จะเป็นตัวเล็กๆอย่างนี้เลยนะมันมันไม่ใช่ตัวใหญ่เหมือนกับไอ้ตัวบอสนะซึ่ง โอ้โหพี่ได้แสน โอเคแล้วก็มาดู Speedway Sonic กัน Speedway Sonic มันก็เป็น Short Nightmare นะทุกคนนะทุกคนมันก็เป็น Short Nightmare ลองแพนแต้มใหม่ นี่มันเป็น
Three, two,
อย่างเงี้ยทุกคน